สวัสดีจ้ามา วันนี้ยายติ๋วจะพาตำแตงกินนะคะ ตำแตงง่ายๆบ้านๆเฮานี่จ้ะ นี่กระเทียมกีบหนึ่งแต่ยายติ๋วทุบก่อนนะคะค่อยมาตำจ้ะ พริกยี่สิบห้าเม็ดนะคะ วันนี้ยายติ๋วอยากซีดๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ พริกเสาหาเม็ดเด้อค่ะเด้อบ่ฮอดสามสิบเด้อ กับแตงลูกหนึ่งนะคะ อืม จ้ะ นี่ค่ะ อืม ตำน้ำปูนะคะ จ้ะ ค่ะ พริกยี่สิบห้าเม็ดเดี๋ยวยายติ๋วจะขอตำเอาพริกก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวอันกล้องมันจะสั่นจ้ะ จ้ะพริกแยกกับตำแหลกแล้วเนาะ เอามาไว้ตรงนี้ ลำดับต่อไป ยายก็จะซอยมะเขือเทศลูกหนึ่ง คือเก่าจ้ะ ยายบ่ใส่หลายนะคะ อืมเพราะว่าใส่ไปเราก็ไม่ค่อยได้กินเนาะ อืม มะนาว จ้ะ มะนาวนี่ ใส่สองซีกซะค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้ำคือหอดบักนาวไม่หวานเด้ ปาดบีบลงจ้วดสันโอ้ยสะใจไร จ้ะ นี่จ้ะ นี่นะคะใส่นิดนึง แล้วก็นางเอกของเรา นี่จ้า น้ำปู อืม ใส่ไป ไปทับพี่จ้ะ <laughs> ยายเอกกาบ่อยใส่หลาย จ้ะ จ้ะ นี่คือน้ำปลาร้าของเรานะคะ ต้มแซ่บๆค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปทัพพีหนึ่ง แป๊บเด้อค่ะได้ หาผงชูรสก่อน ยายญาติบ่ได้ใส่ผงชูรสอยู่บ่บ่มีผงชูรส หาบ่พออ่าน้ำปลานิดนึง กะเอาตามชอบใจเด้อจ้ะ บ่ต้องวัดเท่านั้นเท่านี้ค่อยแซ่บ นี่ผงนัว จ้ะอ้าว ใส่ครึ่งช้อนชา หลายแล้วเด้อนี่บ่มียายกับบ่ใส่เด้อ จ้ะ ยายบ่มักใส่น้ำตาลเด้อค่ะเด้อ นี่ ก็จะโยกโยกให้ดู พริกสามสิบเอ้ยยี่สิบห้าเม็ดนะคะ บ่ได้บอกเลขเด้อค่ะ อืม หอมน้ำปู หอมเหมือนเราใส่ปูดอง แตงลูกหนึ่งนะคะ เทลงเลย อืม นี่ค่ะ ท่านกล้องโยกใต้ตากับยายก็ขอโทษด้วยค่ะเด้อ อืม จ้ะโยกไปเลยให้มันนิ่มนิดนึง อืม ขอน้ำปลานิดนึงนะคะ นิดเดียวจริงๆ จ้ะ นิดนึง จ้ะ เพราะว่าบ่เฮ็ดเข้มหลายยายอาศัยว่าอยากสดจ้ะ อืม อร่อยเหาะอร่อยเหาะ เป็นอะไรที่แซ่บๆหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ อุ่นอบน่องไก่ ย่างปลาหมึกนะคะ อืม มาค่ะ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ นี่ค่ะ พริกยี่สิบห้าเม็ด นี่จ้ะ โอ้มาเด้อพี่น้อง มามามา บ่ต้องพายติบเขามาย่างเขามาเลยจ้ะอืม มึงช่วยตำบักหุ่งไปก่อนนะคะเด้อ แต่ได้ยินเสียงโป้งเลงเป้งปังคนเด้อเขาคั่วบ้านยาย อืม ดูหน้าตาค่ะ น่าทานมาค่ะ จ้ะ ยายก็ขอจบคลิปตำแตงแค่นี้เดี๋ยวจะไปเฮ็ดคลิปกินเนาะค่ะเนาะค่อยไปพ้อกันในคลิปกินเด้อค่ะเด้อตำแตงบ้านๆใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปูจาก เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ คุณยายแอดก้าจ้าของคุณยายยังบ่ได้กินเด้อของคุณยายแอดก้าปลุกไงหลาย จ้า <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ อ้าว โชว์เลยค่ะ โชว์เลย บ๊ายบายนะคะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ไปไปกินกันนะคะ